สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบแปด เป็นวันที่จะมีดาวสองดวงเขาย้ายนะคะ ก็คือดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปที่ราศีมิถุน อยู่ที่มิถุนเนี่ยจนถึงที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ดาวศุกร์คุณเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์เป็นดาวเจริญมรณะ อยู่ในพันธุ แล้วก็เป็นเรือนสาชะ อยู่ในพันธุ เราก็รู้ว่ามรณะอยู่พันธุเนี่ย เรามองในมุมบวกนะ จะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย ทำให้คุณ คุณพ่อคุณแม่คุณหรือคนในครอบครัวคุณน่ะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะ หรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือบางคนมีเกณฑ์ได้มรดกนะ แล้วก็ บางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะว่า เอ่อ เป็นคนรักครอบครัวนะ แต่จะไม่แสดงออก แต่คือพูดง่ายๆคือคน คือคน รักครอบครัวบางคนเนี่ยเขาก็ไม่แสดงออกก็มีนะ หรือบางคนเนี่ยจะได้พบเพื่อนเก่าก็ได้ค่ะ หรือเดินทางกลับไปบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนช่วงนี้เกิดอยากจะสะสมของเก่าก็ได้ บางคนก็มีเกณฑ์ได้บ้านเป็น บ้านมือสอง รถมือสองก็ได้นะคะ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร ให้ลองไปปรับเปลี่ยนกันค่ะ เพราะว่าพันธุเนี่ย คำว่าพันธุเนี่ยหมายถึงเรื่องของบ้าน รถ ที่ดินในที่ทำงานก็เองก็ได้ หรือ คนในครอบครัวคุณ ลองไปปรับ ตามสถานการณ์ของทุกคนนะ ทีนี้ในมุมลบเนี่ย มรณะเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัย หรือช่วงเนี้ย บางทีเราอ่ะ จะไปพึ่ง พึ่งพาอาศัย คนในครอบครัวเราค่อนข้างที่จะยากก็ได้ ยากเนื่องจากอะไรล่ะ สาเหตุของแต่ละคน และดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจริญสาชะ สาชะนุพันธุเนี่ยจะมีเพื่อนมาเยี่ยมเยียนที่บ้านก็ได้ค่ะ หรือมีการสังสรรค์ที่บ้านเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนมีการติดต่อเพื่อนฝูง คือเพื่อนไม่มาหรอก ตัวเราก็อยู่กับบ้านเนี่ย อาจจะมีการผ่านคุยผ่านไลน์กันมากขึ้น อ่า คุยกันบ่อย หรือมีเกณฑ์เดินทางไปกับครอบครัวเพื่อนฝูงของคุณเองก็ได้ หรือมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องบ้าน รถ ที่ดิน ที่ทำงานอะไรก็ว่ากันไป ที่แต่ละคนจะคุยกันนะ อ่า อย่างกรณีแบบเนี้ย ถ้าบางคนเนี่ย มีธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ได้ ร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะก็ได้ หรือ เอ่อ แล้วเขาอาจจะพูดถึงร้านคุณอย่างไร พูดในทางที่ดี คุณก็อ่ะ ร้านคุณก็ปากต่อปาก ลูกค้าก็จะมาใช้บริการเยอะ แต่ถ้าลูกค้าใช้บริการเยอะเนี่ย ก็ต้องมองว่าบางทีเราเองก็ต้อง อืม ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ บางคนอ่ะเข้าใจว่าเวลาลูกค้าเยอะๆเนี่ยเหนื่อย ทำงานไม่ทันอะไรอย่างนี้ก็มีนะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง หรืออีกมุมนึง บางทีอ่ะอาจจะเป็นสื่อพวกสื่อสื่อสื่อไอ้พวกนักข่าวอะไรต่างๆก็ตาม หรือคนทำรายการอาหารเนี่ยเออเขาอาจจะมาทำรายการอาหารที่ร้านคุณก็ได้ แล้วก็ออกสื่อไปคนเห็นโอ้ร้านนี้น่ากินอาหารอร่อยสะอาดด้วย อาจจะมีคนเข้ามาเยอะก็ได้ แต่ก็ต้องดูดีๆนะว่าเพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะ มันก็อาจจะมีสิ่งบางสิ่งที่เอ่อไม่คาดคิดแบบมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในร้านของเราเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังอาจจะเกิดจากลูกค้าเคยดูข่าวไหมแบบที่ร้านอาหารน่ะลูกค้ามากินอาหารด้วยกันแล้วตีกันอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเหมือนกันแต่ทุกอย่างนะนะมองว่ายังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะคะให้ใจเย็นๆแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยอะไรเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ทีนี้ดูที่ดาวอังคารกันบ้างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยดาวอังคารจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกันทีนี้อยู่ที่ราศีกันเนี่ยได้ตำแหน่งคือเป็นมหาจักรซึ่งมหาจักรเนี่ยมันต้องมีการ action คืออยู่เฉยไม่ได้เนี่ยคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการแต่ทีเนี้ยอังคารน่ะอยู่ในเรือนกันเนี่ยกันน่ะดาวเรือนกันคือดาวพุธน่ะอังคารในเรือนพุธเนี้ยเขาเรียกคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งของคุณน่ะดาวอังคารคุณเรื่องอะไรดาวอังคารคุณเรื่องกระดุมพระอยู่เรือนปัตตนิสุภะอยู่ในปัตตนิกระดุมพระอยู่ปัตตนิก็มองงี้ว่าบางคนน่ะอาจจะมีเรื่องของเอ่อการเงินกับคู่ครองคุณไหมเช่นบางคนน่ะมีเงินต้องเอาไปช่วยเหลือคู่ครองคุณหรือญาติคู่ครองคุณก็ได้ทีเนี้ยมันก็อาจจะมีเรื่องของความเขาเรียกอะไรคำพูดมันอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีใส่กันอย่างเงี้ยถ้าเรารู้แล้วนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเงียบเถอะค่ะปัญหามันจะได้ทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะต้องฝากไว้นิดนึงหรือบางคนเนี่ยใครที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีการฟ้องร้องเกี่ยวเรื่องของค่าเสียหายการเลี้ยงดูการเลี้ยงดูอะไรกันไหมจากภรรยาคุณเองอ่ะการค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรต่างๆเนี่ยหรือค่าการหนังสือเลี้ยงสือของลูกคุณเองก็ได้เนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงหรือระมัด เอ่อ เรื่องการลงทุน ระมัดระวังเรื่องการลงทุนด้วย หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอง แล้วก็ในกรณีที่คุณติดต่อประสานงานกับพ่อค้าแม่ค้า เอ่อ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินว่าเราจะไปอยู่ การเงินเราจะไปอยู่กับพวกเนี้ย การซื้อของเองก็ได้ แล้วพอการซื้อของเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องว่าการเงินมันหมุนไม่ทัน แล้วมันอาจจะมีเรื่องไม่ลงตัว ค่าใช้จ่ายไม่พอ มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ ทีนี้ดาวอังคารเองเป็นดาวเรือนสุภะ สุภะมาอยู่ในปัตตานีเนี่ย คุณพ่อหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคู่ครองคุณ หรือเขาอาจจะมีการติเตียนคู่ครองคุณไหม อ่า แต่ถ้าเขาช่วยเหลือเนี่ย เขาอาจจะช่วยเหลือคู่ครองคุณเนี่ยพอประมาณ หรือบางคนเนี่ย ถ้าใครมีแบบลักษณะว่าเหมือนเป็นจะนำพายศถาบรรดาศักดิ์มาให้ แต่ทีนี้มองว่ายศถาบรรดาศักดิ์มาให้เนี่ย อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตมาก หรือได้มาแล้วได้มาพอประมาณ มันก็ต้องดูว่าการงานของเขาอะ เอ่อ ทำงานแบบไหน อ่า อย่างเงี้ย เป็นมีชั้นยศอะไรไหม หรือทำงานเป็นพนักงานไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูแต่ละคนนะ มันก็จะแตกต่างกันไปนะ แต่เพียงว่ามันเป็นเรื่องคู่ขัดแย้ง ก็เลยอาจจะไม่พอ ไม่พอใจกับ อะไร เอ่อ สิ่งที่ได้มาก็ได้ ตรงนี้นะคะ ทีเนี้ยเราก็มองว่าถ้าอย่าง เอ่อ คนโสดอย่างเงี้ย พอดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะ คุณเองอาจจะเจอคนที่พูดจาตรงไปตรงมา เอะอะเสียงดังผงผางเงี้ย หรือเป็นคนพูดจาห้วนๆ พูดจากวนๆก็ได้นะ แต่ทุกอย่างอ่ะ ก็ต้องดูกันให้ดี บางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะ แนะนำให้ก็ได้ ก็ให้ดูของแต่ละคนนะ ว่าจะเจอเข้ามาไหมนะ ทีนี้เรามาดูว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ดาวอังคารเขามีผลในทางเล็ง คือเล็งกับดาวเสาร์ อังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง เรื่องของอะไรบ้าง เรื่องของไฟ ระเบิด ภัยธรรมชาติ การปะทะอารมณ์ คนอารมณ์ร้อนน่ะ เจอกันน่ะ เป็นยังไงอ่ะนะ แล้วก็เรื่องของการประท้วงก็ได้ เรื่องของ อ่า สงครามก็ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยคุณเองอ่ะ ดาวอังคารคุณเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะใช่ไหม เอ่อ กดุมภะเล็งกับเสา กดุมภะเล็งกับเสา ซึ่งเสาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วย แสดงว่ามันจะต้องมีเรื่องของการเงิน เรื่องลาภผลที่มันอาจจะมีปัญหาไม่ลงตัวกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน เนื่องด้วยด้วยจากอะไรล่ะ แต่ละคนคุณทำอะไรอ่ะ ณ ตอนนั้นน่ะ อ่า อาจจะต้องถูกแบ่งสรรปันส่วนไปไหม เอ่อ หรือได้ไม่เท่าที่คุณตั้งใจไว้ก็ได้ค่ะ แล้วดาวอังคาร ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจริญสุภะ สุภะเล็งกับราภะ เล็งก็อยู่ใน อยู่ในเรือนคุณเนี่ย มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับคุณแหละ สุภะราภะเนี่ย บางคนน่ะ เอ่อ เขาว่า สุภะราภะเนี่ย ก็มองว่าบางคนจะมีโชคจากการเสี่ยงโชค แต่ทีนี้คู่นี้เป็นคู่ขัดแย้งอ่ะ ก็มองว่าถ้าได้ก็อาจไม่ เอ่อ ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยก็ได้ หรือมีโอกาสที่จะพลาดก็ได้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วยไง เนี่ยก็ต้องดูว่าถ้าคุณจะซื้อช่วงนี้ก็มองว่า เอ่อ เขาเรียกว่างดไปก่อนดีไหม เพราะว่าเป็นเรื่องของดาวเนี่ย อารมณ์ร้อนทู่ อาจจะมีการหงุดหงิดซื้อแล้วก็ หรือไม่อยากจะซื้อโมโหมันมีปัญหา ต้องดูว่าในเรื่องอะไร หรือบางคนเนี่ยจะได้อะไรมาไม่ง่ายแหละ มันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ทุกอย่างเนี่ยให้ดูตามสถานการณ์ของคุณว่าในช่วงระยะเวลาในกรอบ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม คุณทำกันเรื่องอะไรอยู่ มันมีโอกาสที่ว่าถ้าเรามองงี้ ถ้าเปรียบเทียบ เพราะไม่ว่าณเวลานั้นน่ะคุณทำอะไรกัน สถานการณ์ตรงนั้น เพียงแต่บอกเลยว่าดาวสองดวงเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับธาตุไฟ ระมัดเรื่องระวังเรื่องของอารมณ์ ถ้าลองนึกภาพดูนะ ถ้าคนที่อารมณ์ใจร้อน สองคนมาเจอกัน แล้วมีปัญหาเรื่องการเงินหรือรับผลต่างๆเนี่ยมันแบ่งไม่ลงตัว ทะเลาะกันไหม มันก็ต้องมีการทะเลาะแน่ๆแน่นอน แต่ทะเลาะกันเนี่ยก็มีโอกาสที่เจ็บตัวเกิดขึ้นได้นะ อังคารกับเสาร์เนี่ย รู้แล้วเราก็ต้องพยายามที่ควบคุมเรื่องของอารมณ์อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหให้ได้อะนะก็บอกงี้ว่าถ้าเอ่อ ถ้าคุณสามารถควบคุมได้นะตัวคุณสามารถควบคุม มีสติควบคุมเรื่องของอารมณ์คุณได้นะ คุณเนี่ยถือเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคุณจะผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นไปได้นะคะอันนี้ก็ดูแต่ละคนนะว่าสถานการณ์ตรงนั้นคือเรื่องอะไรนะลองไปปรับกันค่ะ ก็ ก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ